มากันที่
ครับผม
การนะคะรับปริญญาจากรั้วจามจุรีนะคะก็มีเหล่าคนบันเทิง เข้ารับกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ครับ
วันนี้เหล่าคนดังนะคะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากรั้วจามจุรีกันมากมายเลยค่ะเริ่มกันที่บัณฑิตปริญญาโทคณะพาณิชยศาสตร์นะคะและการบัญชีน้ำตาลปานวาดลูกสาวเสียตาปัญญาค่ะและก็หนุ่มเฟิร์สเอกพงศ์นะคะจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะด้านลูกโป่ง AF4 ของเราก็คว้าปริญญาตรีจากคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ ขออภัยถ้าพูดผิดศิลปกรรมศาสตร์หรือศิลปกรรมศาสตร์
เขาเข้าใจไม่เป็นไรหรอกโอเค
แล้วก็น้องมิ้น AF3 จากคณะเศรษฐศาสตร์และน้องบิ๊กทองภูมิจากวิศวกรรมศาสตร์ท่ามกลางความยินดีของครอบครัวและเพื่อนๆค่ะ
ก็เรียนหนังสือหนังหากว่าจะได้มาก็ยากลำบากก็จบโทมาก็เป็นปริญญาอีกหนึ่งใบก็อยู่ที่ความตั้งใจของลูกๆว่าใครอยากจะเรียนแบบไหนอย่างไรก็ยินดีด้วยที่ได้จบการศึกษามาอีกขั้นหนึ่ง
ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากนะครับ ก็เป็นวันที่ประสบความสำเร็จวันหนึ่งก็คือวันที่ได้รับปริญญาโทนะครับ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ที่ดีใจอีกอย่างหนึ่งก็คือมีเพื่อนๆนักแสดงมาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนมากครับที่อุตส่าห์มา ทั้งที่วันนี้ก็อากาศก็ร้อนแดดก็ร้อนนะครับ ก็ยังมาให้กำลังใจกันครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็ยินดีด้วยนะคะที่จบปริญญาโทแล้ว ก็ เก่งเก่งมากๆเลย
ตั้งแต่รู้จักกันมาพี่เฟิร์สก็เรียนโทมาตลอดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้พี่เฟิร์สก็ได้เรียนจบแล้วนะครับ ก็ยินดีกับพี่เฟิร์สด้วยนะครับ
ก็ดีใจกับพี่เฟิร์สค่ะที่ได้ปริญญาใบที่2แล้วนะคะ
ก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยจบแล้วก็ต้องยินดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับ
มีค่ะแต่ว่ายังไม่ใช่ใกล้ๆนี้ค่ะ อาจจะอีกสักปีหนึ่ง2 ปีอะไรเงี้ยค่ะ ดูๆก่อนค่ะ อาจจะศึกษาต่อต่างประเทศค่ะคราวนี้ถ้าจะศึกษาต่อนะคะ
ก็ปลาบปลื้มค่ะ <laughs> จบแล้วจบแล้วค่ะ เศรษฐศาสตร์ค่ะ เอกก็เป็น double major ค่ะ เป็น manage กับMonet ค่ะไอ้ล่ะคะ มี plan เรียนแน่ ๆ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ อีกจะอาจจะทิ้งว่างไว้สักปี 2 ปีค่ะ
ยินดีกับพี่มินด้วยนะคะ
โอเค
ก็เป็นไอดอลแท้อ่ะก็แล้วเป็นรุ่นพี่ในคณะด้วยค่ะ ก็จะเรียนจบใน4 ปี
ขอให้ได้4 ปีนะเออ
ตามตัวอย่าง
ดีใจแล้วก็รู้สึก happy ครับ หลังจากที่อดทนฝ่าฟันมาตั้งนานนะฮะแล้วก็ คือในการทำงานเราก็แทบจะไม่มีเวลาหลับเวลานอนกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ต้องมาเรียนด้วยอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างยากเลย ซึ่งเป็นอะไรที่ผมดีใจมาก
นี่นะครับเห็นแล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มนะครับแทนทุกๆคนยังไง True Insight ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับ